สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Project Mo-Chan Robot นะครับผมเป็น part ที่สองนะครับสำหรับ part นี้นะครับผมเราจะมาใส่ feeling ให้ดวงตาของ Mo-Chan กันครับผมโดยที่เราเนี่ยจะใช้ RoboEyes Library นะครับผมภาคที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้ Library นะครับเราทำการวาดเองนะครับผมโอเคครับทุกคนเริ่มต้นเราเป็นโหลด Library กันก่อนเลยครับเพื่อนๆเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า RoboEyes Library นะครับ อันนี้เลยครับทุกคนเว็บไซต์ของ GitHub นะครับผม FluxGarage RoboEyes Library นะครับกดเข้าไปเลยครับจากนั้นนะครับเรามากดที่โค้ดเขียวๆนี่นะครับเราก็เลือกว่าดาวน์โหลดเป็น zip ไฟล์นะครับผม เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเข้าไปที่ Arduino ไอ ดี อี นะครับผม เลือกไปที่ Include Library นะครับแล้วก็ Add Zip Library ครับ จากนั้นนะครับให้เราไปเลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อตะกี้นี้นะครับผมแล้วก็กด Open ไปเลยครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ Example นะครับไปดู Library ของเรานะครับเป็น RoboEye ตัวนี้นะครับผมจะเลือกเป็น ไอ ทู ซี เอส เอส ดี หนึ่งสามศูนย์หก นะครับ Configuration Board นะครับจากนั้นนะครับเราเข้ามาดูก่อนเลยว่ามันจะต้องใช้ Library อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับผม
ตัวแรกเลยครับผมเป็น Adafruit เอส เอส ดี หนึ่งสามศูนย์หก นะครับ เป็น Library ที่ใช้กับ OLED ขนาด ศูนย์จุดเก้าหก นิ้วครับผม ตัวถัดมานะครับเป็น Library ของ RoboEye นะครับ อันนี้เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วข้ามไปได้เลยนะครับผม แล้วตัวถัดมานะครับเป็น Library Push Button นะครับของ Pulolu นะครับ อันนี้เราต้องไปโหลดมาเพิ่มนะครับผม โอเคครับ มี สอง ตัวนะครับที่เราจะต้องไปโหลดเพิ่มนะครับ
เดี๋ยวเราไปติดตั้ง Library Push Button ก่อนเลยนะครับ เข้าไปที่ Manage Library นะครับแล้วก็ Search Push Button ลงไปนะครับ เลื่อนลงมานะครับ น่าจะอยู่ล่างๆนะครับ ให้หาคำว่า Push Button by Pulolu นะครับผม แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับผม แล้วก็ Library Adafruit เอส เอส ดี หนึ่งสามศูนย์หก ครับ อ่าเป็นตัวนี้นะครับผมก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็กด install ไปนะครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับผม ถัดมาเรามาดูวิธีการติดตั้งอุปกรณ์กันนะครับผมจอ OLED แบบ ไอ ทู ซี นะครับก็มีขา เอส ดี เอ นะครับเข้าไปที่ขาสี่นะครับแล้วก็ เอส ซี แอล เข้าไปที่ขาห้าครับแล้วก็ไฟบวกไฟลบนะครับผมก็ต่อกันเข้าไปครับผม แล้วก็ต่อสวิตช์เข้าไปเลยนะครับทั้งหมดเจ็ดอันด้วยกันนะครับผมต่อเข้าไปที่พินห้านะครับเรียงไปเลยนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราลองมาซิมกันดูนะครับว่ามันจะประมาณไหนครับผมอ่านี่เป็นจอยสติ๊กนะครับ สามารถ control ดวงตาได้นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวานะครับผม อันนี้เป็นปุ่มโหมดนะครับ เปลี่ยนอารมณ์ได้ครับ เป็นอารมณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็กดหัวเราะ กดกลัว กดให้มันกระพริบนะครับผม แล้วก็มีโหมดต่างๆแล้วสำหรับปรับแก้ไขดวงตาได้ด้วยนะครับ โอ้โห ผมว่ามันเจ๋งสุดๆเลยครับ เราสามารถเอาไปประยุกต์ปรับใช้ได้เลยครับเนี่ยครับ กลายเป็นดวงตากลมแล้วนะครับผมโอ้ก็เป็นอีก แนวหนึ่งเลยนะครับผมก็ เจ๋งดีเหมือนกันครับผม เดี๋ยวเราไปลองของจริงกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับผม มาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้กันนะครับทุกคนนะครับ นี่ก็คือจอ OLED ขนาด ศูนย์จุดเก้าหก นิ้วนะครับผม เล็กๆกระทัดรัดนะครับผม แล้วก็ผมใช้บอร์ด Arduino Nano นะครับ บวกด้วยบอร์ดช่วยเสริมนะครับ จะได้เสียบทดลองง่ายๆนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผม สวิตช์เจ็ดสี่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใช้เวลาในการต่อเนี่ยแค่หกวินาทีเท่านั้นนะครับผม จับเวลาได้เลยครับ เรียบร้อยครับทุกคน อันนี้ลูกของ Mo-Chan นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูครับผม ปุ่มแรกนะครับ เป็นโหมดนะครับ เปลี่ยนโหมดอารมณ์ต่างๆนะครับ ของดวงตานะครับ ปุ่มที่สองน่าจะเป็นหัวเราะนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกลัวหรือไม่เอาไม่เอานะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นตาสั่นนะครับ ตาสั่นนะครับผม ส่วนปุ่มนี้นะครับทุกคนมันจะเป็นเมนูสำหรับการปรับแต่งดวงตาเลยนะครับผมอยากได้แบบไหนนะครับผมกว้างยาวสูงต่ำดำขาวนะครับ ก็จัดกันไปเลยครับผมตามนี้เลยครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับ part ที่สองของ Mo-Chan Robot นะครับของเรานะครับผมผ่านไปหนึ่งปีนะครับ Mo-Chan มีลูกซะแล้วนะครับผมแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม Mo-Chan จะพัฒนาอะไรขึ้นไปอีกนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจทำนะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมผมได้ทำลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปแล้วนะครับใครที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเอามาทดลองใช้ทำเป็น Project ต่างๆได้เลยนะครับผมมีอะไรสงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับผม
Dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah. And when you're done, I'll make you do it all again.